สวัสดี เอ้ยเสียงแหบหน่อยนะ สวัสดีทุกคนวันนี้มาโปรโมท WarZ Snow City นะครับผม เป็นแนว อาฟเตอร์ไลฟ์ นะสำหรับใครที่แบบหาแนวนี้อยู่นะครับผม ก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับ ก็ เซิร์ฟนี้นะ จะแจกนะครับผมสมัครใหม่แจกเป็นตัวละครนี้นะครับ แล้วก็แอดมินบอกว่าสมัครใหม่เขาจะปรับให้ได้โปรโมชั่น150นะครับผม ตอนนี้ก็สมัครใหม่ก็จะได้เป็นนี้นะ โปรโมชั่น150ก็จะได้เป็นอันนี้นะครับผม ตัวละครนะ นี่นะครับผมสร้างตัวละครแล้วก็ skill นะ เต็มนะครับผม พวกนี้อัพไม่ได้นะครับ นี่นะครับผมคือโปรโมชั่นที่จะได้มานะ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับผม เป็นเซตนะ ก็นี่คือร้านค้านะครับผม ก็จะมีเหมือนทั่วไปนะ จะเป็น แม็กนะครับผมกระเป๋านะ แล้วก็ แค่นี้นะ ประมาณนี้นะครับผม เราจะพาไปดูเซิร์ฟกันนะครับ นี่นะ เซิร์ฟก็มีอยู่2เซิร์ฟนะครับผม มีคนเล่นอยู่นะ ตอนนี้ on อยู่ ก็นี้คือ11นะครับผม นี่ก็ไม่มีอะไร อันนี้คือพรีเมียม ก็เดี๋ยวแอคเขาก็คงจะทำเซิร์ฟเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็อันนี้คือโปรโมชั่นนะ นี่คือโปรโมชั่นนะครับผม นี่คือหน้ากลุ่มนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ กดตัวเตรียมตัวทับนะ เติมเงินให้ทักเฟซแอดมินอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็โปรโมชั่นนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับผม นี่คือโปรโมชั่นนะครับ นี่คือตัวละครนะ ก็แชร์กลุ่มนะครับผม แชร์กลุ่มได้เซ็ต ได้โปรโมชั่น500นะ สำหรับคนที่แชร์กลุ่มนะครับ เดี๋ยววันนี้นะ วันนี้คือวันที่ 31 จะมีโรนมา stream นะครับผม แล้วก็วันที่1เมษาจะมี จีเนียสมา stream นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้ทำคลิปล่าหรือเปล่านะ เพราะตอนนี้อาจไม่ว่างนะครับ ก็กิจกรรมแชร์กลุ่มอย่างที่ผมบอกนะ แชร์7กลุ่มนะครับ รับไปเลยโปรโมชั่น500นะครับ คลิปนี้ถ้าผมลงไปก็ขอให้คนมาเล่นกันเยอะๆนะครับผม แอดเขาก็จะได้เปลี่ยนโปรโมชั่นให้เติมกันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ใครที่ตามผมมานะได้รับโปรโมชั่น500ไปเลยฟรีๆนะครับผมไม่ต้องแชร์กลุ่มนะ ใครที่ตามผมมานะ ก็รับไปเลยไม่ต้องแชร์กลุ่มนะครับ บังเกอร์ไปเยอะๆกลัวตายกลัวตาย แต่ผมก็คงอาจจะไม่ได้ตั้งหรอก เนี่ยเราลงเซิร์ฟไปดูว่าแปลคนแล้ว อาจจะไม่ได้ล่านะผมว่าผมอาจจะไม่ล่าน่าจะไม่ได้ล่านะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามาตอนไหนด้วยเนี่ย ไม่ได้ถามแอดแต่รู้แน่ๆว่าวันนี้มันมา แล้วก็ทุกคนครับผมขอฝากช่องสำรองด้วยนะผมจะ stream อยู่ช่องนี้นะครับผมนี่นะ
กูโดนลุมมาดิ
เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมผมจะ
เวลาคิด
stream เซิร์ฟนี้นะ ฝากด้วยนะครับผม มาเรามาดูกันดีกว่า เมาส์
ตั้มโง่อย่า
แป๊บนะครับ
เย็ดแม่ใครช่วยเลยโอ้เลิน
นี่นะ ทุกคนจะเป็นประมาณนี้ครับผมนี่ก็ที่4 RGB นะน่าจะเป็นแอดมินหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้มีที่ด้วย ใช่ไหมใครวะเนี่ย เหมือนเมาส์ไวๆหรือเปล่า
อันนี้ไอ้ตั้มจะประกาศ อันดับหนึ่งของตัวนี้คือไอ้ตั้มนะทุกคน
ตั้มควยอะไรผมมีมวยเหรอครับ
เออใช่วันดีแม่
ใช่ไหม AW เหรอ
โอ้ลุม
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มไอ้ตั้มไม่เด็กโง่ไปแล้วไอ้โซเยสไอ้เหี้ยโซเยส
อ๋อใช่ไหมจุดสามแน่เลย ชัวร์
วันดีใส่แม็ก
อันนี้เหี้ยโซเยส
นั่นเนี่ย
ใส่ทุกแม็ก
ไอ้เหี้ยโซเยสไอ้เหี้ยโซเยสไอ้โง่
เนี่ยคนออนก็เยอะมากเลยนะครับผม
บึ้ม
เยอะชิบหายเลยเยอะกูจะเล่นยังไงวะ
เล่นกับกูป่ะเพื่อนกูคือนนหนึ่งว่ะ
คนออนเยอะมากเลยนะ
มันเลย เจ็บ ใส่แม่ง
คนเดียวก็เฟี้ยวได้เออ
มันงานมันงาน
คนเดียวก็เฟี้ยวได้ไม่อยากคนเดียวเหรอ
เนี่ยต้องจับเต้ก่อน คือคนมันเยอะจริงนะเซิร์ฟนี้ แรกนึกว่าแบบคนน้อยนะโหดูดีๆเนี่ยคนเยอะมากเลยเนี่ย อย่างอัพเตอร์ไลน์นะต้องยิงเข้าหัวผมไม่แน่ใจว่าเข้าหัวกี่นัดนะ เฮ้ยผมยิงไม่โดนเลย หรือว่าเมาส์มันไวไปวะ คือผมยิงไม่โดนเลยเว้ยทุกคน
ไปดีไปดีไปดี
ดูดิ ดูดิผมยิงไม่โดนหัวหนึ่ง
น้อยตาม
เอาไม่ลงครับ สี่ลุมหนึ่งเอาไม่ลง
ยิงไม่โดนเลยทุกคน
อะไรอะไรมึงพูดอะไรไอเด็กตามไอเด็กเหี้ย
สี่
ดีนะผมไม่ตาย ถึกอยู่นะผมว่าเซตมันถึกอยู่นะ
ที่กูจะแตก
เอาไอ้ตั้มไอ้โง่
ว่าเซตมันอยู่นะ
กระจอกอะไร
ถึกอยู่นะ
ไปแล้ว
สวย เพื่อนยิงตายไป เฮ้ยผมยิงไม่โดนเลย คืออะไรเนี่ย
โอ้ very fast ไอ้แม่ง
เยอะจังวะ
เฮ้ยเพื่อนจะตายนะ
โดน เก็บได้
ปืนมันลั่นช้านะแต่มันแรงนะครับ
อุ้ยอุ้ย
ตัวละครรู้สึกว่าจะไม่จะรีเลือดแต่รีไม่เยอะนะ
แม่มันเอาคนเดียวดูดิโดน แอก อุ้ยเอาพี่ลงย่างหน่อยนะ เอา
อุ้ยเกือบตายแล้วแม่ทุกคน
กูนี่พูดถูก
มันเล่นกันถามว่ามันไหมมันก็
แตกแตก
ถ้าเกิดคนชอบแนวนี้ก็สนุกนะ
เป็นไง
คิดว่านะ เพื่อนตายแล้วเหรอหรือว่าอะไรวะเนี่ย เพื่อนตายเหรอใช่อ๋อเพื่อนยังไม่ตาย ยิงฟรีให้เพื่อนอยู่เมื่อกี้แล้วก็จะตาย อยู่ไหนวะอยู่นี่ นี่อ่ะตาย ไอ้แย่เอาของกูไป ไอ้เวียนนี่ โอ้ยเกือบตายนะ เกือบตายนะเมื่อกี้
โอ้เล่นเพิ่งเปิดผู้เล่นเยอะเกิน เออ หนึ่งได้ทุกตัวเด้อ
ไอ้มือนี้มันดีมากเลย
โง่เหี้ยโง่โง่
โอ้โหดัก
โอ้ของเต็มนะ ผมเพิ่งเก็บไปอะ เรื่องหาหัว สุกมีดมันจะดีมากเลยนะ
พรุ่งนี้มีใครอยู่ลากจีเนียสนะพรุ่งนี้
อุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย
พรุ่งนี้ลากจีเนียสนะพรุ่งนี้นะมีใครอยู่ป่ะ
3 เม็ด3 เม็ด เซิร์ฟนี้มาโคแทบไม่ช่วยอะไรเลยนะช่วยแค่ตั้งโล่อย่างเดียว เฮ้ยแต่ไม่โดน หัวหนึ่ง สอง หัวอีกหนึ่ง เหี้ยมันหนีไป นายนายนายมานี่นายมานี่มานี่มานี่
พรุ่งนี้จะขึ้นมาหากูอีกอ่ะ
ไม่ได้ไปเก็บเดี๋ยวต้องอยู่ตรงไหน
มานี่มานี่เอามาเอานี้เอานี้ไปเอานี้ไป
อยู่ไปเลย
เอาไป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 
เฮ้ยมีคน
ไปเก็บเซฟไปเก็บเซฟไปเก็บเซฟ วันหนึ่ง
สวยทำดี ไปเก็บไป
ไอ้ร้อนงอไอ้ร้อนงอ
มันเป็นเลข มันเป็นเลขถึงแล้ว
ไอ้ร้อนงอ
ชาร์จหน่อยวะใครอันดับหนึ่งตัวนี้ตัวเย็กใช่ไหม
ไอ้ร้อนงอ
น่าจะหมดแล้วนะ
ไอ้ตั้มโนหนึ่งครับผมยิงกับพี่โรนโนหนึ่งนะดีกว่า
จุก อ๋อมันมีมาประมาณนี้
โอ้โหลุมเป็นร้อยลุมเป็นร้อย
เก็บได้ก่อน
มาเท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 มา
เราได้เยอะแล้ว
ไอ้นี่นะครับผมดูเป็นร้อยครับเดี๋ยว
นายไปเลยนายไปเลยนาย
เอาไปเลยเอาไปเลย
ผมจะร้อย
เรา
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่เราได้เยอะแล้วนายไปเก็บมา
อ๋ออ๋อ
เราก็ได้มาเยอะเหมือนกัน
ผมน้ำยาไม่ดีเลยว่ะพี่ผมขอโทษที มีกูแล้วมีกูแล้วแต่เด็กกูไม่ลง แล้วกูไม่ลง
มันก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่มีอะไรมากนะ ก็
พิมพ์แบบว่าเราอ่านไม่ออกเลยตัวหนังสือมันเล็กอะ มันพิมพ์อะไร
เวรกรรม อ๋อเออว่าจะต้องสืบมันเล็กไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยอุ้ยดูดูดู
ก็เซิร์ฟก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ไว้ เจอกันคลิปหน้านะ คลิปหน้าผมมาแน่นอน บอกเลยเดี๋ยวรวมพลนะครับผม ผมมาแน่นอนนะ บอกเลยนะ ถ้ามาแน่ๆเซตนี้นะครับ ก็ เอาเป็นว่าใครที่ชอบ คลิปนี้นะ หรืออยากมาเล่นกับผมตามมาได้เลย ตามมารับโปรโมชั่น 500 ไปเลยนะครับผม สำหรับใครที่อยากเล่นกับผมนะ ก็ตามมาทุกคนมาเยอะๆนะครับ โปรโมชั่นจะได้เปลี่ยนไวๆนะครับผม เข้าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมแบบมาเล่นกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องที่ผมเอาไว้สตรีมนะ ก็ลิงก์เพจเอาไว้ติดต่องานได้นะครับผม นะ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
I'm like, hey, what's up?